พิธีโก้ยห่าน หรือสะเดาะเคราะห์อีกอย่างหนึ่ง คือพิธีที่จัดขึ้นเพื่อให้องค์เทพจากสวรรค์ผู้มีเมตตามาปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย เพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ เริ่มจากฝ่ายผู้ประกอบพิธีจัดเตรียมอี้เหลียวหรือเก้าอี้ยาวเพื่อวางตะเกียงน้ำมัน และทำสะพานเพื่อให้ผู้เข้าร่วมพิธีเดินข้าม ส่วนสิ่งที่ผู้เข้าร่วมพิธีจะต้องเตรียมมาก็คือ รูปต่างตัวที่เขียนชื่อของตนลงไป เล็บและผมของตัวเอง ธูป เงิน และใบกุยช่าย ที่หมายถึงการมีอายุยืนยาวนำทั้งหมดมาห่อและมัดรวมกัน ถือติดตัวไว้เพื่อเดินข้ามสะพาน ซึ่งจะมีพระผู้ใหญ่คอยให้พร และทำการตะอิน หรือประทับตราขององค์กิ้วอ๋องไต่เตบนหลังของผู้ที่มารับการสะเดาะเคราะห์ เมื่อข้ามพ้นสะพานไปแล้ว ก็ให้เอาของที่เตรียมมาไปใส่รวมกันไว้ในที่ที่จัดเตรียม เพื่อที่จะได้นำไปเผาหลังจากเสร็จพิธี